ชะนีที่ไม่มีคิ้วควรจะมีไปซื้อสต็อกมาแล้ว ฉันชอบ ฉันชอบมากจริงๆ จะโวยวายทำไม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ stylechonneeh กับคุณกิ้งแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะอย่างที่ได้เห็น title กันเนาะก็จะมาทำ Favorite ประจำเดือนนั่นเอง ซึ่งน่าจะเป็นคลิปแห่งการรอคอยเนาะไม่ว่าใครๆก็น่าจะรอคลิปคลิปนี้อยู่ ซึ่งคุณกิ้งหายไป สอง เดือนด้วยกันนะคะ ก็คือเดือนเมษาแล้วก็พฤษภาคมนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาทำ Favorite ของทั้ง สอง เดือนเลย โอเค ก็มีพอสมควรเนาะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เนื่องจากเดือนเมษายนเนาะก็มีช่วงสงกรานต์ก็แต่งหน้าสงกงสงกรานต์ไปให้ดูก็เลยแบบได้หยิบ Product บางตัวมาใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวแรกเป็นอันนี้ตะดำ Beautelush dd Cream นั่นเองค่ะ ก็คือตัวนี้กุ้งกิ้งไม่ได้ใช้คือวางทิ้งไว้สักพักอะไม่ได้ใช้มาพักใหญ่ๆแล้วเนาะแล้วก็ รู้สึกว่าจมูกแบบ รู้สึกจมูกที่ไลท์ดูไม่สมส่วนนะคะ ขอเติมนิดนึงเอ๊ะคือหลังๆอะกุ้งกิ้งไม่ค่อย คือมันมีรองพื้นตัวอื่นให้ลองเยอะมากแล้วก็ให้ใช้เยอะมาก ก็เลยไม่ค่อยได้หยิบตัวนี้มาใช้จนช่วงสงกรานต์นะคะ ก็หยิบมาใช้ตอนแต่งหน้าสงกรานต์แล้วก็รู้สึกว่ามันดียังไงมันก็ยังดีอย่างนั้นเนาะก็คือรู้สึกว่าใช้แล้วก็เนียนดีโอเคไม่ต้องพูดมากอยากรู้ก็ลองกลับไปดู Favorite เก่าๆ หรือว่าทำ Review ไว้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะทั้งสองเวอร์ชันไปย้อนดู Review กันได้โอเคอ่าแล้วก็ช่วงเมษายนนะคะ ช่วงที่ผ่านมาคือผิวไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ สิ่งที่ใช้ก็อย่างที่บอกค่ะไม่ค่อยได้ใช้รองพื้นมากนะแต่ใช้แค่คอนซีลเลอร์นะคะ ก็คือใช้แค่คอนซีลเลอร์แต้มบริเวณแบบใต้ตาร่องจมูกที่มันแดงๆนะคะ แล้วก็อาจจะแบบตรงคางแล้วก็ริ้วรอยที่เราต้องการปกปิดนิดหน่อยแล้วก็เกลี่ยออกนะคอนซีลเลอร์ที่ใช้แล้วก็ชอบก็เป็น NYX HD Concealer นะคะ ตัวนี้สีที่ยิ่งใช้เป็นสี ซี ดับเบิลยู ศูนย์ สี่ นะคะ มันเป็นสีที่สีที่พอดีผิวมากๆ มันใช้ได้ง่ายดีอะค่ะ พออุ๊ยเป็นมหกรรมของการทำเลอะเทอะหรือยังไงเนี่ย แค่นี้ก็ต้องให้เลอะใช่ปะก็เป็นคอนซีลเลอร์แบบจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ ก็คือเราก็แต้มแต้มแต้มในจุดที่เราต้องการ แล้วก็เกลี่ยออกได้เลย เวลาคุณยิงเกลี่ยก็จะใช้ร่วมกับแปรงของ Espoir ตัวนี้นะคะ แปรงก็ถือเป็น Favorite เหมือนกันนะตัวนี้ก็คือใช้ตลอดเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันเกลี่ยได้เรียบเนียนนะ แล้วก็ให้ finish ที่สวยแถมยังเร็วด้วย ชอบมากนะคะ อันนี้ใช้กับรองพื้นหรือ base makeup ตัวอื่นก็ได้นะ ชอบมากๆนะคะของ Espoir ยังอยู่ที่สองของพื้นผิวนะคะ เป็นตัวที่เพิ่งเริ่มได้ใช้ช่วงหลังๆ เมื่อเดือนพฤษภาคมนี้แหละแล้วก็ได้ Review สั้นๆไปแล้วในคลิปวิดีโอแต่งหน้าก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลย ตะดำ coco blanc Aura Foundation Stick นะคะ เป็นรองพื้นชนิดแท่งแบบนี้ ก็คือหมุนออกมาใช้ปลายปลายปุ๊ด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 แล้วก็มีแปรงมาให้นะคะในตัวเลยก็เกลี่ยได้เลยจะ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 คือมันแบบให้การปกปิดที่โอเคมาก ปกปิดดีนะคะ แต่กุ้งกิ้งอ่ะเป็นสายแบบไม่ชอบแต่งหน้าแน่นมาก ก็จะแบบจิ้มเขาแค่บางๆนะคะ ให้ทั่วๆ แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยออก รู้สึกมันให้ลุคที่เนียนดีอ่ะชอบเลยนะคะ ใครที่ชอบฟูมากๆก็ปรับจำนวนการใช้ให้เข้ากับลักษณะผิวของตัวเองและกันกุ้งกิ้งไม่ได้เป็นผิวที่มีปัญหามากนัก ก็ลงแค่แบบบางๆ แล้วก็เกลี่ยออกนะ ถือว่าโอเคมาก แปรงที่เขาให้มาอันเนี้ยใช้ได้จริง สามารถใช้ได้จริงเลยกุ้งกิ้งก็ใช้เพียงแต่ว่าบางทีรู้สึกว่าแปรงมันอันเล็กไปหน่อย แบบบางทีมันต้องเกลี่ยแล้วมันช้าก็ก็หันมาใช้อันนี้เลย มันจะใหญ่กว่าแล้วมันก็เกลี่ยได้เร็วขึ้นนะ แต่ว่าใช้แปรงที่ให้มาก็โอเคมากแล้วนะคะ ชอบนะจ๊ะ ไปดู Review ได้ในคลิปแต่งหน้าอันก่อนนะคะ สวยแพงจบครบในหนึ่งเดียว โอเคนะ ไปดูกันได้ ยังอยู่ในส่วนของพื้นผิวนะคะ ตัวนี้ชอบแล้วก็ใช้ตลอดเลยก็คือ w seven Makeup and Glow Bronzing Base นะคะ เป็น bronzer เนื้อครีม ซื้อมานานมากแล้วแต่ไม่ได้ใช้ เพราะว่าคือมองเข้าไปข้างในอ่ะมันเหมือนมีกากเพชรสีทองทองอยู่อะเล็กๆๆเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เลยไม่กล้าใช้ แต่แบบเออไหนหยิบมาลองหน่อยดิ พอหยิบมาลองแล้วปรากฏว่าชอบชอบเนื้อเขานะคะ สีก็แบบให้สีที่แบบเห็นชัดอะ ไอ้พวกกากเพชรเล็กๆอันนั้นเราก็แทบมองไม่เห็นเลยนะกุ้งกิ้งก็ใช้เนี่ยค่ะ ใช้เจ้าตัวเนี้ยในการแบบ contour shading ใช้ shading ทั้งหน้าเลยนะคะ ชอบมันใช้ง่ายเกลี่ยง่าย control ได้ง่ายด้วยนะคะ ที่สำคัญคือราคาไม่แพง แล้วก็ได้ปริมาณมาเยอะมาก ราคาเท่าไหร่นะสองร้อยนิดๆมั้งจำราคาไม่ได้แต่ว่าได้กระปุกมาแบบใหญ่มากอะแล้วก็เนี่ยค่ะใช้ shading ข้างแก้ม จมูกอะไรต่างๆ แจ๊ใช้คู่กับแปรงอ่ะแปรงก็เป็น favorite ด้วยนะคะ แปรงที่ใช้ร่วมกันก็จะมี Real Technique Contour Brush ข้างแก้มก็จะใช้อันนี้ นี่นี่เลอะถ้าหน้าพี่เลอะเป็นปื้นๆก็อย่าว่าพี่นะ เพราะว่ามือพี่ซนเมื่อกี้เออโอเค แล้วก็อีกอันนึงเป็นแปรงของ Ashley นะคะ อุ้ยอุ้ยซุ่มซ่ามอ่ะเป็นแปรงของ Ashley เพิ่งได้มาใหม่นะคะ เป็นลักษณะแปรงแบบ flat แบนๆแบบนี้ ก็ไม่แบนมาก แต่ก็ไม่ใหญ่มากเหมือนกัน ชอบใช้กับจมูกนะคะ แล้วก็ลูกตาอะไรอย่างเงี้ย ใช้กับตรงนี้ก็ได้ แต่มันแบนไปหน่อยสำหรับตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะใช้กับจมูก ราคาไม่แพงด้วยคุณกิ้งซื้อมาจาก EVEANDBOY ตัวต่อไปอยู่ที่แปรงอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นตัวนี้เป็น Zoeva หนึ่งสองเจ็ด นะคะ Luxe Sheer Cheek คือตัวนี้เป็นแปรงสำหรับปัดแก้ม มันอยู่ในกระเป๋าเซ็ตของแปรง Zoeva ค่ะ มันนิ่มมาก มันนิ่มมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็จิกเนื้อ Product ดีมากๆ นุ่มนะคะก็เลยชอบ ตัวต่อไปขนตาช่วงเมษาสงกรานต์ใช่ไหม หยิบตัวนี้มาแต่งให้ดูในลุคแต่งหน้าสงกรานต์นะคะ คือ Fairy Drop รุ่นอะไรจำไม่ได้แต่หน้าตามันเป็นอย่างเงี้ย คือมีมานานแล้วนะคะ แล้วก็ตอนแรกเมื่อก่อนใช้ก็รู้สึกเฉยๆ เพราะว่าราคามันแพงมาก มันเหยียบเกือบเกือบพันเลยอะแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ยังสู้มาสคาร่าอันละร้อยสองร้อยของ Maybelline ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเออพอกลับมาใช้คราวนี้มันก็ดีอะถามว่ามันดีไหมมันดี แต่ว่ามันมันแพงไง เรามี option ที่ถูกกว่า แล้วเราจะไปซื้อของแพงทำไม แล้วก็ใช้ถูกๆไปจริงไหมคะ แต่ว่าถามว่ามันดีไหมมันก็ดี แล้วก็คือตอนสงกรานต์อะมันปัดแล้วมันได้ขนตาที่แบบยาวแล้วก็หนามาก นี่ลักษณะแปรงเขาเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีไฟเบอร์อยู่เยอะพอสมควรเลย ทำให้ขนตาหนาแล้วก็ยาวดี ที่สำคัญกันน้ำสุดๆ ด้วยตัวนี้ล้างออกยากมาก เออหนึ่งข้อเสียที่นี้ไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับตัวนี้ก็คือมันล้างออกยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบเออหามาสคาร่ากันน้ำตัวนี้ก็แนะนำโอเค มาในสองคิ้วค่ะคิ้ว ช่วงหลังๆจะใช้ดินสอเกือบจะตลอดนะคะ ตัวที่ใช้ก็จะเป็นอันนี้ เคยพูดไปแล้วเคยเป็น favorite ไปแล้วนะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Daiso แท่งสีชมพูเนี่ยใช้จนเหลือแค่นี้ละเนี่ยหมุนออกมาจนสุดแล้วนะคะ นี่คือใช้จะหมดละ ก็จะมีแปรงมาให้ด้วยเป็น spoolie อีกด้านหนึ่งก็เขียนอยู่ตอนนี้นะ คือคิ้วคิ้วฝนตกอะผมกุ้งกิ้งนะคะ มันเป็นสีเข้มเนาะหลังๆนี้ก็เลยแบบเขียนคิ้วสีเข้มได้ ตัวนี้ก็สีพอดีมากๆ แล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะคะ ราคาก็ถูกก็เลยชอบนะคะ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค้นพบมาในช่วงสงกรานต์แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นนวัตกรรมที่ Amazing มากๆนะคะ แล้วก็ชะนีที่ไม่มีคิ้วควรจะมี ควรจะลองไปหามาใช้ดูนะคะ ก็คือตัวนี้เลย Etude House Tint My Brow Gel นะคะ ไอ้เจ้าตัว Eyebrow Tint เนี่ยนะคะ ก็ออกมาหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น Etude Mille แล้วก็ใครออกมาอีกสักสักยี่ห้อหนึ่งเนี่ยแหละนะ ส่วนตัวกี้ที่หยิบของ Etude มา เพราะว่ามีคนบอกว่าหัวแปรงมันเล็กกว่าของ Mille ก็น่าจะใช้ง่ายกว่า หัวแปรงก็เป็นแบบนี้ มันหอมมากกลิ่นน้ำหอมแรงมากจนบางทีรู้สึกว่าเฮ้ยมันแรงไปหรือเปล่าคือแบบตอนเขียนอยู่บนคิ้วเนี่ยกลิ่นเราจะได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลานะคะแต่มันก็เป็นกลิ่นที่หอมนะน่าจะใส่น้ำหอมมาในปริมาณที่เยอะอยู่พอสมควรแล้วสีที่กินใช้เป็นเบอร์สามเป็นน้ำตาลเทานะคะมันดีอ่ะเธอคือเราแค่แบบทาทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะแล้วเช้าตื่นขึ้นมาก็ลอกดุจดั่งเขียนคิ้วไว้แล้วนะแล้วก็เราจะมีคิ้วแบบนั้นไปประมาณ สามถึงเจ็ด วันแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนนะคะของกิ้งก็อยู่ได้ประมาณ สามสี่ วันนะคะก็จะเริ่มจางๆและชอบแบบรู้สึกว่ามันเป็นนวัตกรรมมันใช้ได้จริงแล้วมันก็ดีนะสำหรับใครที่แบบไม่อยากสักคิ้วสามมิติไม่อยากสักคิ้วถาวรแต่ว่าไม่มีคิ้วเนี่ยตัวนี้ก็เป็น option แล้วก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากดีมากไปลองกันดูแล้วก็อีกอย่างที่ชอบนะคะเป็นอายแชโดว์อันนี้เลยตะดำเป็น Sephora It Palette Delicate Nude นะคะเป็น palette แต่งตาของ Sephora Collection นะคะที่ตอนนั้นได้มาในถุงของ Sephora ตอนที่เขาเปิดเปิดตัว Sephora ออนไลน์คือมันเป็น palette nude nude อะซึ่งแบบ มันเป็นสีที่ใช้ได้จริง เป็นสีที่ใช้ได้ทุกวัน เป็นสีนูดอะใช้ง่าย ใครๆก็ใช้ได้ เป็นสี nude nude เลยชอบมากนะคะ ใช้แต่ palette นี้รู้สึกว่าไอตัว pigment เนี่ยนะ ตัวสีเขาอะใช้ได้ เนื้อดี ก็โอเคเลยอะราคาเหรอ ราคาพันนิดๆมั้ง แล้วก็บุหนังมาแบบ packaging ก็สวยงาม คือเรื่อง packaging อะเราแค่แบบตื่นเต้นตอนเราได้มาเฉยๆ แต่ว่าที่เราชอบจริงๆก็คือมันสีเขาดีสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้าแนวธรรมชาติแนะนำตัวเนี้ยถือว่าดีเลย มีแปรงมาให้ด้วยแปรงก็แบบไม่กิ๊กก๊อกนะจ๊ะ แปรงก็ใช้ได้จริง เป็นแปรงแบบหัวฟูๆอันนึง แล้วก็เป็นหัวตัดอันนึงแบบนี้ แล้วก็มีอายไลเนอร์มาให้ด้วย ชอบแต่อายไลเนอร์ยังไม่ได้ลองใช้นะ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบขนตาตะดำขนตาของ odbo นะคะ เป็นขนตาที่หลังๆติดแต่เบอร์นี้นะ แล้วก็ชอบรู้สึกว่าติดแล้วสวย ติดแล้วฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งตาดูแบบแบ๊วใส ดูเป็นประกายอะ่ะ ดูไม่เวอร์ ลองหยิบตัวนี้คือไปค้นๆในกุแล้วก็เออเรามีอันนี้อยู่ ตอนแรกคิดว่ามันจะแบบติดออกมาแล้วมันจะดูยิ่งใหญ่มาก คือเวลากุ้งกิ้งเลือกขนตากุ้งกิ้งจะไม่เลือกแบบพวกจับจีบจับเป็นช่อจะชอบแบบกระจายตัว เพราะรู้สึกว่าไอ้พวกที่มันกระจายกระจายตัวเนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่ว่าเฮ้ยพอมาเจอตัวนี้เรารู้สึกว่าเราคิดผิดแล้วนะ เราจะต้องแบบลองกลับไปเล่นกับขนตาหลาย ๆ อันที่เรามีแล้ว เพราะว่าอย่างอันเนี้ยมันติดแล้วมันแบบสวยมากอะเออมันติดแล้วมันฟุ้งฟิงมุ้งมิงอะจำทรงไปนะใครจะไปซื้อตามก็จำทรงไปแล้วก็ไปซื้อก็ได้ คุณกิ้งว่าทรงแบบนี้มีอยู่ในหลาย ๆ ยี่ห้อนะคะ อันนี้เป็น odbo เบอร์ โอ ดี ศูนย์ ศูนย์ สี่ ไปซื้อสต็อกมาละ แต่ว่าเรื่องขนตามันก็แล้วแต่คนชอบนะว่าคนแบบมีชอบแบบมีแฉกชอบแบบแหลมแหลมชอบแบบปลายสวอนชอบแบบโอ้มันมีเยอะแยะมหาศาลล้านแปดมากนะแต่คือตอนนี้นะตอนนี้คุณกิ้งชอบเบอร์นี้มากนะแล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วแบบเออถ่ายรูปสวยใส่แล้วสวยอะ่ะอืมและที่สำคัญเป็นแกนแบบได้นะคะไม่แข็งชอบช่วงหลังปากแห้งมีช่วงที่ปากแห้งแล้วคือแบบลิปมันนะเอาจริงอ่ะใช้อันไหนแล้วก็แบบเฉยๆหมดทุกอันยกเว้นอันนี้จริงๆใช้มาตลอดกลับมาใช้ที่ไรก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน work สุดๆเลยก็คือ Vaseline Lip Therapy นะคะ Rosy Lips นะ ขอดมอีกครั้ง <laughs> คือทุกครั้งที่แบบเอามาพูดจะต้องดมต้องเปิดดม นี่ลิปมันหรือยาดมคะและในบรรดา lip therapy อันน้อยๆจิ๋วๆทั้งหมดเนี่ยนะกุ้งกิ้งรู้สึกว่ากุ้งกิ้งชอบ Rosy Lips มากที่สุดจะเหนียวไม่มากแล้วเนื้อก็แบบนุ่มพอทาไปแล้วปากจะรู้สึกว่าปากนุ่มแล้วมันชุ่มชื่นจริงๆไอ้ปากที่มันแห้งๆมันช่วยให้หายคือมันดีมากจริงนะกุ้งกิ้งไม่รู้ว่าคนอื่นใช้รุ่นนี้แล้วเป็นยังไงกุ้งกิ้งไปใช้บางอันที่คนอื่นบอกว่ามันดีกุ้งกิ้งก็ไม่เห็นจะรู้สึกว่ามันดีตรงไหนเลยแต่ว่าพอใช้อันเนี้ยรู้สึกจริงๆว่าแบบสัมผัสได้อะว่าปากดีว่าปากนุ่มว่าปากอมชมพู ไปซื้อชอบมาก ยังอยู่ในส่วนของ lips นะคะ แต่ว่าอันนี้ใช้ได้ทั้งแก้มทั้งปากก็คือตัวนี้เลย เป็น YSL หรือว่า Yves Saint Laurent Baby Doll Kiss and Blush สีเบอร์สองเป็นได้ทั้งลิปทั้ง blush อะค่ะ สีก็ประมาณนี้นะคะ ทาอยู่ตอนนี้ แต่ว่าที่ชอบอะไม่ไม่ค่อยชอบตอนเอามาทากับปากนะ แต่ชอบตอนเอาไปทากับแก้ม มันง่ายดีเวลาแบบว่าเรารีบๆใช่ไหมคุณกิงใช้คอนซีลเลอร์ในจุดที่แบบเออเอออยากจะปิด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 แล้วก็ทาอันเนี้ยแต้ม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 แล้วก็ถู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 นะก็จะได้แก้มที่ดูอมชมพูแบบเป็นเรื่อสวยงามแบบเนี้ยอ่ะก็เราเลือกประมาณนี้นะเวลาเกลี่ยออก แล้วมันหอมมากเป็นกลิ่นแบบกุหลาบกุหลาบสังเคราะห์นะคะ หอมจริงๆ น่าจะใช่กลิ่นกุหลาบแต่ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ เอามาทาแก้ม ทาปากก็สวย ทาแก้มก็ดีนะ แล้วเนื้อก็นิ่ม เนื้อมันนุ่มมันลื่นก็ชอบนะ แต่ถามว่ามันอู้หูต้องมีต้องซื้อขนาดนั้นไหม ถามใจนะ ราคาค่อนข้างสูง ว่าถามว่าจำเป็นต้องมีไหมมันโอ้โหขนาดนั้นไหมก็ไม่นะ ใช้ครีม blush แบบยี่ห้ออื่นที่ไม่ต้องแพงขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือซื้อมาแล้วไง ซื้อมาแล้วก็ไม่อยากเก็บดองไว้ก็ต้องเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์จริงไหมก็ถือว่าโอเค มันก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าถ้าใครแบบชอบแบบ high-end luxury แล้วแบบมีตังค์เหลือๆ อยากซื้อก็ซื้อใช้นะ เนื้อมันเนียนมันนุ่มอยู่ก็โอเค ตัวต่อไปยังอยู่ที่แก้มนะคะ แบบตื่นเต้นมาก ดีใจมากที่ได้มาคือตัวนี้ดูก็ The Face Shop Hydro Cushion Blush นะคะ สี pink ได้มาสองสี แต่ว่าส่วนใหญ่ใช้สีชมพู คือคุณกิ้งอยากได้ cushion blush มานาน ช่วงหลังอ่ะมี L'Oreal ใช่ไหมคะ ที่ออก cushion blush มา แล้วก็มีของ Lancôme อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบหูยอยากได้อยากได้อยากได้นะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อสักทีเพราะรู้สึกว่ามันแพงของ L'Oreal ก็สี่ สี่ร้อยกว่าบาทอะแพงมากเลยนะ ส่วนของ Lancôme เนี้ยยังไม่ได้ไปลองเหมือนกัน ไม่รู้ว่าสีเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าที่ได้มาตัวนี้เป็นของ The Face Shop คือดีใจมากจริงราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ยังแบบเฮ้ยยังอยู่ในหลัก สามร้อย นะจ๊ะ แล้วก็สีอะเธอมันเป็นชมพูนมอะโอ้คุณพระ ฉันชอบ ฉันชอบมากจริงๆ จะโวยวายทำไม ตอนนี้ก็ทาอยู่นะคะ แต่นี้ทาปนสองสีสีชมพูกับสีส้ม นี่ตรงนี้ตรงนี้ คือมันแบบมันเป็นชมพูนมอ่อนๆ ซึ่งอาจจะมองไม่เห็นนะในกล้อง เพราะไฟสว่างนะดูเลย แต่ว่าพอปัดไปบนแก้มอะมันจะทำให้แก้มดูสว่าง อุ้ยแก้มดูมีความแบ๊ว แล้ว packaging ก็น่ารักแกดู ชอบมาก มีกลิ่นด้วย กลิ่นก็แบบ fresh fresh ชอบ ขอบคุณ The Face Shop ค่ะ อยากได้อยู่พอดีมันรู้ใจ คือเราชอบ blush ของ The Face Shop อยู่แล้ว เขาก็เลยส่งตัวนี้มาให้ลองแล้วแบบดี ไปลองดูที่เคาน์เตอร์หรือที่ช็อปได้นะจ๊ะ ชอบมากชอบมาก มันมีอีกสีเป็นสีส้มนะ แต่ก็แล้วแต่คนบางคนก็อาจจะไม่ชอบสีสไตล์นี้ก็ได้ ต้องไปลองกันดู ตัวหนึ่งนะคะที่ชอบตัวนี้เป็นโหเปื้อนเวอร์ นี่เลยตะดำ Urban Decay Urban Decay All Nighter Setting Spray นะคะ เป็นเป็นตัวเซตเมคอัพแบบสเปรย์ชุบฟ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 ุบของ Urban Decay นั่นเอง มันทำให้เครื่องสำอางติดทนจริงๆนะ แล้วก็ชอบเวลาฉีดไปแล้วมันจะให้ finish look ดูวาวๆกับผิวนิดหน่อย ไม่รู้มโนไปเองหรือเปล่า แต่มีความรู้สึกอย่างนั้นนะว่ามันจะเออให้ลุคผิวที่ดูสุขภาพดี และที่สำคัญเครื่องสำอางติดทนนะคะ ตัวนี้ของ Urban Decay ชอบนะ ใครกำลังมองหา setting spray ดีๆ ใครที่แบบว่าเออติดแต่งหน้าแล้วติดไม่ค่อยทนเลยหลุดง่ายหลุดเร็วตัวนี้นะ ไปลองดู หลายคนก็ชื่นชอบ หลายคนก็ recommend นะคะ พอใช้จริงก็รู้สึก ดีจริงนะแก โอเค ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ มาเป็นในหมวดของ skin care แกมันดีจริงๆ มันทำให้ฉันผิวดีมากๆอะแก ไปลองกันดูนะ ตัวนี้เลยตะดึม Tarte Maracuja Oil คุณกิงก็เป็นคนผิวแห้ง คนผิวมันเขาก็ใช้แล้วก็บอกว่าดี อย่างคุณพี่โมเมนะคะ คุณพี่โมเมก็ชอบ แล้วก็มีคุณพี่ทีเคนางเป็นคนผิวผสม นางก็ชอบ แล้วก็ถูก recommend มาเยอะมากเลย คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เคยเล่าจำได้ไหมว่าผิวแห้งมาก ก็เลยซื้อมาเก็บไว้ลองดู ช่วงไหนผิวแห้งจะหยิบมาใช้ แล้วก็แบบเอออะเอออะก็หยิบมาใช้จนได้นะคะ แล้วปรากฏว่ามันทำให้หน้าชุ่มชื้น มันทำให้แบบผิวดูดี เป็นมันไปบำรุงอะไรไม่รู้กุ้งกิ้งไม่รู้นะว่ามันช่วยเรื่องอะไร ในสรรพคุณจริง ๆ ของนางอะว่ามันช่วยเรื่องแบบเรื่องริ้วรอย ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ช่วยเรื่องอะไรกันแน่ แต่เท่าที่รู้สึกคือใช้ไปแล้วรู้สึกจริงว่าเฮ้ยผิวดีอะรู้สึกผิวอิ่มน้ำรู้สึกไม่แห้ง รู้สึกผิวดูนุ่ม แล้วก็ดูดูไม่ระคายเคืองดูสม่ำเสมอดูแบบโอ้ดี happy happy จริงแกชอบ เออ มันคู่ควร โอเค หมดแล้ว เย้ หมดแล้วนะคะสำหรับ Favorite ประจำเดือนเมษายนและพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ข้าวของก็มีอยู่ประมาณนี้ที่ชอบ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันนะคะ ตัวไหนใช้มีมีเพื่อนๆใช้ตัวไหนบ้าง แล้วก็ชอบชอบเหมือนกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หวังว่าเดี๋ยวนี้คงจะ happy ด้วยกันทั่วหน้านะจ๊ะ ตัวไหนน่าสนใจก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ไปทดลองกันได้นะจ๊ะ ไปทดลองกันก่อน อย่างบางตัวเขามีเขามีเคาน์เตอร์เขามี shop อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งเชื่อกุ้งกิ้งสนิทใจ ลองไปดูที่ shop ก่อน แล้วก็ไปทดลอง tester ของเขาก่อน โอเคไหม ถ้าชอบแล้วค่อยสอยตามนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เอ้ย ฝากอีกอย่างหนึ่งคือ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ follow INSTAGRAM กันได้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ของกุ้งกิ้งนะคะ ใครที่กดแล้วไม่ต้องกด ใจนี่ร่วงไม่ถึงตะตุ่มเลยนะคะโอเคมาต่อกันค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่กดไปแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะคะ กดครั้งเดียวพอนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้จริงๆแล้วค่ะไปแล้วแล้วเราเจอกันใหม่คลิปคลิปหน้านะคะจะเอาอะไรมาฝากกัน อย่าลืมติดตามชมที่ channel stylechonneeh ของดีนั่นเองค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย รู้สึกเป็นคนสับสนทางอารมณ์เนาะแบบขึ้นขึ้นลงลง